ครับสวัสดีครับร้านนรินทร์การยางนะครับอ่าวันนี้ลูกค้านะครับเดินทางมาจาก อ่าพระรามสองนะครับมาเปลี่ยนยางนะครับสองหกห้าหกห้า อาร์ สิบเจ็ดนะครับผมอ่าฮะ นี่ครับยางใหม่สี่เส้นนะครับในราคาโคตรถูกครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทครับยางใหม่สี่เส้น อ่าเรามาดูปียางและเส้นกันครับผม อ่า ดูปียางครับ อ่าฮะนี่ ดูเส้นสีครับ ยางใหม่นะครับยางใหม่ Bridgestone Dueler เอช ที หกแปดสี่นะครับผมในราคาสี่เส้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ มีโปรให้ครับผม ยังเหลืออยู่อีกเป็น สิบ สิบชุดนะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจครับลองโทรมาสอบถามได้นะครับที่ร้านนรินทร์การยางครับศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า หก ห้า หกร้านนรินทร์การยางนะครับ ร้านนรินทร์การยางอยู่ที่ถนนเลียบคลองสามครับอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับ อ่าฮะ ครับขอบคุณมากครับ